วัติปรือทองได้แสดงความรู้สึกนะครับได้พบปะกับคุณแม่ฟุ้งนะครับท่านผู้บริหารและก็คุณครูโรงเรียนเทพสถิตวิทยาน้องบอกว่า เรียนส่งผมสองครั้งแล้ว ท่านท่านรองอิสระคงจะคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างนี้นะครับท่านรองยิ้มนะครับ โอกาสนี้นะครับหลังจากที่ฝ่าฟันปัญหาและอุปสรรคนะครับต่อสู้กับนะครับการสอบบรรจุนะครับและปีนี้สอบได้แล้วได้เป็นครูผู้ช่วยแล้วได้เป็นข้าราชการแล้วน้องมาวันนี้น้องมาบรรจุที่โรงเรียนแห่งนี้นะครับอยากให้น้องแสดงความรู้สึกนะครับกับการที่มาดำรงตำแหน่งนะครับโรงเรียนเทพสถิตวิทยาวันนี้เรียนเชิญครับครูประวัติปรือทองครับ
เรียนท่านแม่ฟุ้งแทนทรัพย์ท่านรองอิสรา ท่านผู้อำนวยการทุกท่านนะครับแล้วก็ สวัสดี เพื่อนครู ทุกท่านนะครับที่เคารพรักนะครับ บรรยากาศ
ไปเป็นใหญ่เป็นโตทำไมต้องร้องไห้ด้วยล่ะ
ขอทำใจนิดนึงนะครับ ครับขอบคุณ ทุกท่านนะครับที่มาร่วมเป็นเกียรติในวันนี้นะครับ เพราะผมอยู่ที่นี่นะครับ ยี่สิบสี่ปี นะครับ มีความผูกพันมาก แล้วก็ไม่คิดว่า วันนี้จะมาถึง สำหรับผมนั้น รักทุกคน ผมไม่เคยแบ่งชั้นวรรณะ ลูกศิษย์ ผมก็ให้ความรักทุกคน ไม่มีการแบ่งว่าลูกคนโน้นลูกคนนี้ น้ำตา ที่ไหลออกมา เป็นน้ำตาแห่งความตื้นตันใจ บรรยากาศเมื่อเช้ากับตรงนี้ต่างกัน บรรยากาศเมื่อเช้า คือทำอย่างไร จะให้เด็กเขามีความสุข ประทับใจ และจดจำเรานานเท่านั้น ในวันนี้ ต้องกราบขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่มาร่วมในอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผม ไม่มีอะไรจะตอบแทนนะครับ ผมได้ บูชา พระพุทธชินราชนะครับ จากวัด พระพุทธพระพุทธชินราชนะครับจากจังหวัดพิษณุโลกนะครับมาเป็นของที่ระลึกให้กับ ทุกท่านนะครับ ในโอกาสนี้นะครับ สำหรับผู้ที่จะไป ส่งในวันพรุ่งนี้นะครับก็กราบขอบคุณมาก บางท่านบอกว่าไปไม่ได้ไม่เป็นไรครับ ขอให้บอกออกจากใจก็พอแล้วนะครับเพราะว่าระยะทางไกลนะครับสามร้อยกิโลเมตรไปกลับหกร้อย นะครับ จริงๆแล้วงานนี้ ได้คุยกับผอ.สุวัฒน์แล้วว่า ไม่จำเป็นต้องเลี้ยงหรอกครับ ขอให้มีใจส่งถึงกันก็พอแล้ว จำเป็นต้องไปไหมบอกว่าไม่ต้องไปแล้วครับ เพราะระยะทางไกลแต่ท่านบอกต้องจัดเลี้ยง ต้อง ไปส่ง นะครับอาจจะเป็นเพราะว่าผมอยู่ที่นี่ถึง ผมบรรจุ สามศูนย์นะครับ ก็ยี่สิบ สี่ปีนะครับ ก็ถือว่านาน อาจจะมีความผูกพันกับ คุณครูบางท่านนะครับ และผมก็ได้บูชาพระพุทธชินราชจำลองรูปนี้ มาให้สิงสถิตณโรงเรียนเทพสถิตวิทยา อยากจะให้ปกปักรักษา คณะครูบาอาจารย์ คณะนักเรียนและก็ประชาชนชาวอำเภอเทพสถิตครับ ครับ พูดมากไม่ได้แล้วครับขอบคุณครับ
ครับท่านเป็น
นี่ก็ถามข่าวข่าวผมตลอดนะครับท่านผู้อำนวยการ สุวัฒน์ท่านก็เป่ากระหม่อมผมทางโทรศัพท์ นะครับ ครับสิ่งที่ผม ลืมไม่ได้ก็คือ
มีอะไรจะพูดไหม
ถ้าเป็น ถึงจะไม่ค่อยได้พูดได้จากันมากเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามีความจริงใจต่อกันเขาบอกว่างั้นนะครับ นะ แล้วสิ่งหนึ่งที่ผมประสบผลสำเร็จในปีนี้ ผมมาทำงานอยู่ที่เทพศิริวิทยา โดยเฉพาะน้องๆที่อยู่ข้างหลังเมื่อกี้นะครับทีมงานที่สุดยอดนะครับ ตรงนี้นะครับขอบคุณอย่างสูงครับ
ครับผมขอบคุณคุณครูพัชระรอดไพศาลครับ
ในที่สุดตรงนี้นะครับแล้ว เป็นคนโคราชนะครับแม่บ้านเป็นคนเชียงใหม่
หลายคนนี่ก็ นะครับยังเพิ่งจะนะครับ เพิ่งจะเกิดการเรียนรู้นะครับ ท่านมาถึงที่นี่นะครับท่านผูกพันและรักโรงเรียนเทพวิทยาเจอกับคุณครูหลายๆคนหลายๆกลุ่มนะครับท่านก็ยังมีนะครับความรักความผูกพันตลอดมานะครับสำหรับโรงเรียนเทพสถิตวิทยาของเรา
คนต้นแบบเป็นคนที่ดีมาก ตั้งแต่ที่ เจอ
นะครับในโอกาสที่ท่านไป
แล้วก็เปิ้ลได้รู้จัก
ดำรงตำแหน่งนะครับคุณครูชำนาญการพิเศษนะครับโรงเรียนพุทธชินราชพิทยานะครับ
พี่ pantapong หล่อมาก พี่ตุ๊กสวยมาก
จังหวัดพิษณุโลกนั้นนะครับ
ทั้งสองคนงามทั้งกายและใจ
ท่านก็ได้ไปนะครับดูแลนะครับบุพการีนะครับของ
เปิ้ลขอให้พี่ ไป แล้วก็มีแต่ความสุข
พี่ตุ๊กนะครับ
รักษาสุขภาพด้วยนะทั้งสองคนเลยพี่ตุ๊กกับพี่
ไปอยู่ใกล้ นะครับ ท่านใดที่จะไป
pantapong
ส่ง ส่งท่านนั้นก็ เดินทางตั้งแต่หกนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับผม
ก็ยินดีกับ อาจารย์กับพี่ตุ๊กนะครับ ก็
ในโอกาสนี้ท่านจะมอบนะครับพระพุทธชินราชนะครับใช่ไหมครับ
ขอให้อาจารย์ มีความเจริญก้าวหน้าในที่การงานนะครับ ผมก็
นะครับ
จะเอาแบบอย่างของอาจารย์
เป็น ที่ระลึกนะครับเพื่อเป็นการปกปักรักษาให้กับคนที่ท่านรัก
อาจารย์เบดาอ้อ เป็นไอดอลของผมนะครับก็ เดี๋ยวผมจะ
นะครับณโรงเรียนเทพสถิตวิทยา
สานต่องานบางชิ้นบางอย่างที่อาจารย์ทำไว้
นะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านเลยนะครับ
นะครับก็ขอให้อาจารย์ มีความสุข
ครับ
มีความเจริญก้าวหน้าในที่การงาน
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่านจะเดินไปแจกเองนะครับเดินไปมอบให้นะครับท่านจะเดินไปมอบให้นะครับ
อาจารย์นะครับ ผมคิวต่อไปพี่
มอบสิ่งที่ท่านนะครับเคารพบูชานะครับมอบสิ่งที่ท่านเคารพบูชาให้กับ
สวัสดีครับ ยินดีด้วยนะครับที่ได้ไปสู่โรงเรียนใหญ่นะครับจากโรงเรียนที่เล็กๆนะครับก็ขอให้อาจารย์
นะครับทุกๆท่านนะครับที่ท่านนะครับรัก และศรัทธา
โชคดีนะครับ
นะครับ
แล้วก็มีความสุขทุกๆด้านนะครับ ก็ขออวยพรตรงนี้ครับทุกอย่างที่ผ่านมา
นะครับท่านมีนะครับ
ผมดีใจนะครับที่ได้รู้จักกับ
สมเด็จพระพุทธชินราชนะครับ
อาจารย์ครับ
นะครับพระพุทธชินราชนะครับ ก็รู้สึก รู้สึก ครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับและวันพรุ่งนี้นั้นจะไปสักการะท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับถือว่าเป็นบุญบารมีถือว่าเป็น
เขาอัดวิดีโอให้อาจารย์ pantapong มีอะไรจะพูดกับอาจารย์ไหม
ครับทานอาหารอัน ดีนะครับให้กับ สัตว์ เรียนเชิญทุกท่านนะครับที่จะเป็นเกียรตินะครับในการที่จะขับกล่อมบรรเลงนะครับบทเพลงนะครับในการที่จะให้ความสนุกสนานครื้นเครงนะครับในการให้ความอบอุ่นในการให้ความสุขกับทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้ผมมองเห็นไปนะครับคุณครูแอปนะครับครูวารุณีคุณครูคุณากรนะครับใน ความรักความอบอุ่นนะครับจากบุคลากรโรงเรียนในวันนี้ครับผม
ขอให้อาจารย์ pantapong
และเรียนเชิญ
มากนะครับ
ท่านที่สามารถที่จะขับกล่อมบรรเลงนะครับท่านที่นะครับอยากจะสนุกนะครับร่วมสนุกกับพวกเราในวันนี้ด้านหน้าเวทีนะครับผม
เหมือนกับอาจารย์ครับ
ขอให้อาจารย์โชคดีนะคะ แล้วก็คิดถึง
ครับผมเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการอรุณ
อ่ะโชคดีค่ะ โอเคนะ ก็ขอแสดงความยินดีกับอาจารย์ pantapong นะคะ ก็สิ่งใดๆที่นัทธิดาเคยทำไว้เนี่ยก็นัทธิดาก็ขอโทษนะคะไว้ตอนนี้นะคะแล้วก็ขอให้อาจารย์โชคดีค่ะเดินทางปลอดภัยรักษาสุขภาพด้วยนะคะขอบคุณค่ะ โชคดีค่ะ
คนที่อยู่ครับก็ให้กำลังใจ
ขอแสดงความยินดีกับอาจารย์ pantapong นะคะ สิ่งใดๆที่นัทธิดาเคยทำกับอาจารย์ pantapong ไว้
ขอเสียงปรบมือให้คุณครูยศรัตน์หน่อยครับผม
ขอโทษค่ะหนูยังไม่ได้พูดกับอาจารย์ หนูก็ขอโทษจริงๆนะคะหนูก็ รู้นิสัยตัวเองดี แล้วก็ หนูว่าตัวเองทำพลาดเยอะเลยนะคะก็ขอโทษ ไม่รู้ว่าจะพูดคำไหนแล้ว ก็ขอให้อาจารย์ สวัสดีค่ะอาจารย์มณีรัตน์ปานจันทร์นะคะก็ อยู่โรงเรียนเทพสถิตนะคะก็ขอบคุณของอาจารย์นะคะที่ช่วยสอนอะไรหลายๆอย่างนะคะ
น่านับถือ เป็นคนที่ถูกใจมาก อยู่ด้วยกันมา เป็นคนที่ดีที่สุด สำหรับอาจารย์ pantapong แล้วครูตุ๊กด้วย ให้ไปแบบ มีความสุข ให้นึกถึงอดีตเก่าๆที่เราอยู่ด้วยกัน
ขอให้อาจารย์เดินทางปลอดภัยนะคะขอให้อาจารย์โชคดีนะคะก้าวหน้าในหน้าที่การงาน
ยินดีด้วยนะครับขอบคุณกับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่อาจารย์ให้คำปรึกษาตลอดมานะครับ รักและเคารพอาจารย์มากครับ
ยามเหนื่อยจังอยากฟังเสียงใจเธอที่ความหมายของใจ บอก
วันนี้วงดนตรีคนตาบอด มาด้วยกันสามชีวิตนะครับวงดนตรีคนตาบอด ก็ขอให้คุณครู pantapong นะครับเดินทาง กลับสู่ภูมิลำเนานะครับปฏิบัติหน้าที่นะครับด้วยความ มีความสุขนะครับ
อ้าว ถามเรื่องจริง
จริงค่ะ
เหรอ
ค่ะ
อ่ะอย่างนั้นแถมเป็นพิเศษ
อ่า มาอีก
เอะใจตั้งแต่ตอนมาถึงแล้ว
ค่ะ
อ่ะ
แม่ก็ถามบอกว่าร้องเพลงชอบร้องเพลงแน่เลยร้องเพลงนั่งตีแปด
ค่ะ
ใช่ไหม
ฮะ